สุดภูมิใจ อาร์ต พศุตม์หอบเงินก้อนโตปิดหนี้บ้าน 10 ล้านสำเร็จ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะเป็นพิธีกรนักแสดงแล้ว ล่าสุดเขายังทำหน้าที่เป็นพ่อค้าขายหมูกรอบอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนขยันทำมาหากินจริงๆล่าสุดอาร์ต พศุตม์ได้ออกมาโพสต์คลิปที่กำลังจะนำเงินก้อนใหญ่ที่หาได้มาจากน้ำพักน้ำแรงไปปิดหนี้บ้านทั้งหมด โดยเจ้าตัวได้เผยว่า เย่หมดสักทีครับกับภาระใหญ่โตที่ไม่คิดว่าเด็กบ้านจนๆจะมีปัญญาซื้อได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปให้กำลังใจใครที่เป็นหนี้อยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้งานให้ความเมตตากับเด็กคนนี้ที่มาจากไม่มีอะไรเลยตอนนี้บ้านหลังนี้เกือบ 10 ล้านหมดแล้ววันนี้จะไปโปะบ้าน 1,800,000 บาท แล้วก็ขอขอบคุณโอกาส ขอบคุณทุกอย่างเลยที่เข้ามาในชีวิต ให้ตัวเองได้ทำอาชีพที่สุจริตนะครับ และที่สำคัญเลย ขอบคุณพศุตม์ บานแย้มมากๆ ที่มีความพยายาม มีความอดทน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่ และขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกมาเป็นอย่างดี และฝังความคิดให้ลูกมีความคิดที่ดี แล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็สัญญาจะดูแลแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวเองจะทำไม่ไหวแล้ว ดีใจ 10 ล้านหมดแล้ว พร้อมกับพิมพ์แคปชั่นสุดภูมิใจระบุว่า 6/663 บวชให้พ่อแม่ 6/666 ปิดบ้านให้ตัวเอง หมดหนี้หมดสินสักที ปิดบ้านแล้วโว้ย 10 ล้านบาทขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้งานให้โอกาสเด็กคนนี้ครับ ขอบคุณตัวเองที่ไม่ท้อ พยายามทำงานทุกอย่าง ขอบคุณพ่อแม่ที่ปลูกฝังความคิดดีๆมาให้ หมดหนี้หมดสิน ปิดบ้าน อาร์ต พศุตม์ คุณชายหมูกรอบ หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้าไปแสดงความยินดีกับหนุ่มอาร์ตเป็นจำนวนมาก